มึงเชื่อไหม เมื่อยามครั้งแรกที่กูเห็นมึง เห็นนันทพร กูก็รู้ ว่ามึงโกหกกู กูยุพราชวังมา ปกครองประชาราษฎรนับหมื่นเรือนแสน มึงคิดว่ากูมองไม่ออก กับการกระทำของพวกมึงที่มึงหลอกต่อกู คิดคดกบฏต่อใจกู คำสัตย์ปฏิญาณที่มึงให้ต่อกู ยอมพลีกายถวายชีวิต รักกูเสมอกล้า แม้แต่ชีวิตของมึงก็พลีถวายให้กูได้ แต่การกระทำของมึงมันผิดเพี้ยนไปกับความจริงทุกสิ่งอย่าง ก็ดี คำพูดของมึงจะซื่อสัตย์ต่อกู กู ก็มีของรางวัลจะมอบให้แก่มึง ไอ้อ้อน
ครับผม ให้กูเตรียมมาไม่รู้ว่าอะไร มาแล้วพระเจ้าค่ะ
คนดีเยี่ยงมึง จะไม่คิดคดกบฏต่อใจ แต่รับใช้เบื้องบาทด้วยกู รักกูเสมอก้าว แม้แต่ชีวิตของมึงก็ยอมถวายให้แก่กูได้ คนดีเยี่ยงมึงต้องรับสิ่งของที่กูจะมอบให้แก่มึง จงฟังและปฏิบัติตาม พระแสง ภูษา ยาพิษ มึงจงเลือกเอา ว่ามึงจะตายทางใด
เฮ้ย ไอ้ชาตรี
ไม่นะ ได้โปรดเถอะไหมคะ
กูขอโทษนะกูไม่รู้อ่ะให้กูเตรียมมา
ผมเคยดื่มด่ำคิดทำความดีเพราะหวัง จะมี จุดหมาย ชะตามันเลว สุดเลวร้าย หมดคำเบี่ยงบาย พูดโบย เราเหมือน แมวเหงา เฝ้าโบสถ์ ต้องมา รับโทษ ผู้โมย
เจ้าชาตรีจะทำเยี่ยงใด ราชบุตรทิเบตให้เลือกพระแสงอุสายาพิษ
นี่คือคำสั่งพระกา สิทธิ์ มึงอย่าได้คิด ควรใคร สิ่งที่มึงทำเหมือนท้าทายเปรียบเหมือน ผู้ชาย ลอยถอย เมื่อกูรู้แล้ว เห็นแล้ว นี่มึง เป็นแมว ขโมย
หัวอกผู้เป็นเมีย แทบแตกสลายครับพี่น้อง
พ่ายแพ้ แปรผัน แล้วเลือนทพ เววา เอา วันไหว พระเจ้าวัง สั่งไว้ ด้วยน้ำพระทัย ลอยถอย น้ำตาร่วง สวงสลดเหมือนดังน้ำกรด มาเรา ชาตรีไปนะ ได้โปรดอย่าไปฟังเขา
เจ้าชาตรีต้องตัดสินใจ
ต้องมารับทุกข์ถูกท้าทายไอเราก็ชายเชื้อชา ยินกษัตริย์ ผู้แซว ว่าเราสิเป็นแนว ขโมย ผมจึงตัดสิน เลือกผู้สา เพื่อจะ หลับตาลาตาย ส รักน่า อาย ตายแบบน่าอายลอยถอย ว่าผู้สา เลือกยาพิษเพื่อจบ ชีวิตสิ้นหวัง
หวังที่จะกินยาพิษปิดชีวิตตัวเอง
ถ้าขึ้นประเด็น เป็นข่าวดัง ตายอย่าง หมดทางลอยถอย
สิ่งสุดท้าย จึงหยิบให้มัน
ผม จึงตัดสิน เลือกพระแสง ชาตรีจึงแทง อกซ้าย
นันทพร ประทับอันที่สมควร ตรงนั้นไม่เหมาะกับเจ้าเชิญ
เสพลา ตาเริ่มลาย ผมทนไม่ไหว แล้วโว้ย ให้แฟนมาร้อง พร้อมน้ำอก เมื่อยามที่จบ เสียง
หมดเวลาทำการแสดงแล้วพี่น้อง